นี่ก็เป็นสีสันของเมล็ดข้าวโพดของดีคาล์บเก้าสองห้าเก้านะครับ อายุหนึ่งร้อยสิบวันประมาณนะครับ ขนาดเม็ดนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยพาเรามาตาม ดีคาล์บเก้าสองห้าเก้านะครับที่เป็นพันธุ์ใหม่ อายุก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบวันก็เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าขนาดฝักแล้วก็ เมล็ดแกนจะเป็นยังไงนะครับ สโลแกนของดีคาร์บนะครับ ต้นเขียวก็เกี่ยวได้ เรามองไว้นะครับเขียวหมดเลยนะครับ หนึ่งร้อยสิบวันก็เกี่ยวได้ เรามาดูที่ ฝักกันนะครับ นี่ระยะห่างนะครับ ขนาดฝักอยู่ในระนาบเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูใบเขียวก็เกี่ยวได้นะครับ ฝักนี้เลยเดี๋ยวหนุ่ยจะปอกนะครับ ก็ เปลือกพองแล้วนะครับ แสดงว่าเกี่ยวได้จริงๆ หนึ่งร้อยสิบวัน ใบเขียวก็เกี่ยวได้ ขนาดฝักก็ประมาณนี้นะครับประมาณยี่สิบเซน ลองมาปอกฝักอื่นดูบ้างนะครับว่าจะสมบูรณ์เหมือนกันหรือเปล่า ความยาวของฝักก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับประมาณยี่สิบเซน แล้วก็มีความอ้วน ก็กำพอพอมิดพอดีนะครับ เหลือนิดๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ แกนแล้วก็เมล็ดนะครับ ว่าเมล็ดลึก เมล็ดบางหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวหักนะครับ นี่ครับ เก้าสองห้าเก้า ความอ้วน ความยาว ประมาณยี่สิบเซนโดยเฉลี่ยทั่วไปเลยนะครับทั้งแปลงอยู่ระดับนี้ นี่ครับ เมล็ดลึกนะครับเมล็ดลึก แล้วก็ความบางก็ประมาณนี้นะครับ ความลึก แกนก็ กลางๆนะครับแล้วขนาดแกนกลางๆไม่เล็กจนเกินไปไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ หนึ่งร้อยสิบวันนะครับนับตั้งแต่วันหยอด ก็ถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้าเลยนะครับสำหรับ ดีคาล์บ เก้าสองห้าเก้า ที่เป็นพันธุ์ใหม่ขนาดฝักเท่ากันเลยนะครับทั้งแปลง ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ที่ผ่านมานะครับก็ หลายๆแปลงก็ผลผลิตได้ดีกันนะครับ ผลผลิตได้ดีเลยนะครับ สำหรับพันธุ์ ของดีคาร์บเบอร์นี้นะครับเป็นเบอร์เก้าสองห้าเก้านะครับ ปีหน้าคาดว่าน่าจะมาแรง ลุงหนุ่ยสังเกตนะครับว่าใบเขาเขียวมาตลอดเลยนะครับไม่มียุบเลย จนเก็บเกี่ยวใบก็ยังเขียวอยู่ แล้วก็ขนาดฝักก็ พอดีนะครับ ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับลุงหนุ่ยก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย สวัสดีครับ